ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย สนับสนุนโดยปตท.สานพลังใจ We Fight Together ดีไซน์ใหม่ใครๆก็ใช้เป็น Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ มหกรรมการเงิน Money Expo โคราชครั้งที่ 14 7-9 สิงหาคมนี้ MCC Hall The Mall โคราช
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ ค่ำคืนวันจันทร์ที่ 20 กรกฎาคมค่ะ ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศไปพร้อมๆกัน ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณณทิรดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ะค่ำคืนนี้มีความเคลื่อนไหวหลากหลายนะคะในประเด็นเศรษฐกิจนักลงทุนก็จับตามองเกี่ยวกับเรื่องของโค้งสุดท้ายการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาด้วยซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะคะแนนนำเนี่ยเป็นของฝากฝั่งคู่แข่งอย่างนายโจไบเดนนะคะซึ่งทางด้านของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาปฏิเสธเลยหลังจากที่เขามีการหยั่งเสียงจาก
ค่ะ ค่ะ
Fox News นะคะแล้วระบุบอกว่าโจไบเดนเนี่ยมีคะแนนนำท่านนะท่านมองอย่างไรเขาบอกว่าเขาไม่สนใจนะแล้วก็ไม่ขอแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้นะคะยังคงเชื่อมั่นว่ายังสามารถที่จะคว้าชัยชนะการเลือกตั้งได้
ค่ะ ค่ะ คือต้องบอกว่าถ้าเราติดตามข่าวคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะเห็นว่าท่านอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นใจนะ
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ท่านก็ออกมาบอกว่าทั่วโลกเนี่ยเขาอิจฉาการรับมือในเรื่องของโควิด
ใช่ค่ะ
-19 ของสหรัฐกันนะที่มีการตรวจพบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นอ่ะเพราะว่าเขามีการตรวจเชื้อในวงกว้างแต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่คัดจมูกเท่านั้น
ค่ะ นะคะแล้วประเด็นค่ำคืนวันนี้เดี๋ยวก็ติดตามด้วยนะคะบริษัทจดทะเบียนต่างๆที่ล่าสุดยังคงบอยคอต
ค่ะ ค่ะ
Facebook เนี่ยนะคะล่าสุดเป็นทางด้านของดิสนีย์นะคะที่ออกมาบอยคอตด้วยครึ่งปีแรกเนี่ยใช้เม็ดเงินโฆษณาไปมหาศาลเลยทีเดียว 6,700 ล้านบาทนะคะ
ค่ะ
น่าจะส่งผลสะเทือนไม่น้อยเลยทีเดียวละค่ะไม่เพียงเท่านี้ จากภาพรวมของการลงทุนในวันนี้เนี่ยนะคะที่ติดตามมาฝากกัน
ค่ะ
คืนนี้เนี่ยเขาจะมีการพิจารณาเรื่องของงบประมาณในการฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วค่ะซึ่งก็จะมี2ประเทศหลักๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาที่จะเริ่มในการที่จะพิจารณางบฟื้นฟูเศรษฐกิจในระยะถัดไปแต่ว่าประเด็นในค่ำคืนวันนี้เนี่ยจับตามองไปที่สหภาพยุโรปค่ะหลังจากที่เตรียมการพิจารณาแผนฟื้นฟูกันมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วแต่ปรากฏว่ายังตกลงกันไม่ได้นะคะและในวันนี้ทิศทางของค่าเงินยูโรก็ยังคงมีทิศทางแข็งค่าเพื่อที่จะลุ้นกับการผ่านงบประมาณมหาศาลเพื่อที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วค่ะล่าสุดนะคะการประชุมตลอดระยะเวลา3วันที่ผ่านมายังไม่มีข้อสรุปเกี่ยวกับการจัดตั้งกองทุนฟื้นฟูจำนวนเงินทั้งสิ้น 7.5 แสนล้านยูโรหรือว่า 8.55 แสนล้านดอลลาร์นะคะโดยที่ระหว่างเรากำลังคุยกันอยู่นี้ก็กำลังประชุมกันอยู่ที่กรุงบรัสเซลส์แล้วค่ะซึ่งทางด้านของ
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีเนเธอร์แลนด์นะคะมิสเตอร์มาร์ค รุตเตอร์นะคะก็ระบุบอกว่าการเจรจาเรื่องของแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจของกลุ่มสหภาพยุโรปหรือว่า EU มีความคืบหน้าแต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ว่าการเจรจาอาจจะคว้าน้ำเหลวหลังจากที่ประชุมนั้นไม่สามารถหาข้อสรุปเกี่ยวกับแผนฟื้นฟูได้ยังมีความคิดเห็นขัดแย้งเกี่ยวกับเงื่อนไขในการรับความช่วยเหลือค่ะรวมถึงการจัดสรรเงินช่วยเหลือการกำกับดูแลการใช้เงินซึ่งเงินส่วนหนึ่งของกองทุนดังกล่าวจะถูกจัดสรรให้กับประเทศที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดนะคะพร้อมกับระบุว่าไม่จำเป็นต้องใช้คืนเงินด้วยนะคะและที่เหลือจะเป็นเงินกู้ซึ่งประเทศที่จะได้รับผลกระทบอย่างหนักอย่างอิตาลีและสเปนก็น่าจะเป็นประเทศที่ได้รับประโยชน์มากที่สุดในขณะที่ เนเธอร์แลนด์ เดนมาร์ก สวีเดน ออสเตรียนะคะเป็น 4 ประเทศที่คัดค้านการให้เงินแบบให้เปล่าค่ะขอให้ประเทศที่ได้รับเงินกู้จะต้องทำการปฏิรูปเศรษฐกิจเพื่อแลกรับกับความช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ำคืนนี้ถือว่าเป็นค่ำคืนที่ 4 แล้วนะคะในการพูดคุยกันและเขาก็หวังกันด้วยว่าน่าจะมีการปิดดีลกันได้พอมีข่าวแบบนี้ออกมาในเรื่องของค่าเงินยูโรนั้นปรับตัว
ใช่ค่ะ
new high ในรอบ 4 สัปดาห์เลยนะคะส่งผลให้สินทรัพย์อย่างทองคำเนี่ยก็มีการปรับขึ้นกันด้วยค่ะแต่ว่าขณะเดียวกันถ้าเรามาดูกันในเรื่องของภาพรวมสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแน่นอนโควิด
ค่ะ
-19 นะอาจทำให้หลายๆประเทศนั้นประสบกับปัญหาที่อาจจะต้องมีการเพิ่มสภาพคล่องกันด้วย
ค่ะ
หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของการส่งออกกันด้วยค่ะล่าสุดญี่ปุ่นนะคะก็ออกมาว่าการส่งออกของเขาเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวลดลงแน่นอนพอปรับตัวลดลงไปแบบนี้นะคะภาคอุตสาหกรรมหรือว่าการจ้างงานก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยค่ะทางด้านของญี่ปุ่นนะคะมีการออกมาเปิดเผยว่าสถานการณ์ในเรื่องของไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 ที่เกิดขึ้นในขณะนี้มีผลกระทบต่อในเรื่องของการส่งออกโดยเฉพาะในเดือนมิถุนายนค่ะที่ทำให้มีการปรับตัวลดลงไปประมาณ 26.2% โดยทางด้านของหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์จากสถาบันวิจัยโนรินชูคินนะคะของญี่ปุ่นนายทาเคชิมินามิค่ะมีการเปิดเผยว่าการส่งออกของญี่ปุ่นเดือนมิถุนายนปรับตัวลงไปกว่า 26.2% อยู่ที่ประมาณ 4.86 ล้านล้านเยนซึ่งมากกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ 24.9 ปรับตัวลดลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ 4 แล้วค่ะเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทั่วโลกกดดันคำสั่งซื้อโดยเฉพาะกลุ่มยานยนต์และชิ้นส่วนอะไหล่ที่เป็นสินค้าส่งออกสำคัญส่งผลให้การส่งออกไปยังสหรัฐปรับตัวลดลง 46.6% อยู่ที่ 724,683 ล้านเยนเฉพาะการส่งออกรถยนต์นะคะปรับตัวลดลงไป 63.3% อยู่ที่ 55,812 ล้านเยนขณะที่การส่งออกไปจีนปรับตัวลดลง 0.2% อยู่ที่ 1.243 ล้านล้านเยนค่ะการส่งออกไปยังประเทศอื่นๆในเอเชียนะคะที่มีการสัดส่วนกว่าครึ่งหนึ่งของการส่งออกทั้งหมดของญี่ปุ่นปรับตัวลดลงไป 5.3% ส่งออกไปยังกลุ่มสหภาพยุโรปหรือว่า EU ปรับตัวลดลงไป 28.4% ซึ่งจากสถานการณ์การส่งออกที่ปรับตัวลดลงเกือบจะทุกกลุ่มสินค้าแล้วก็หลากหลายประเทศนะคะทำให้นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าหากคำสั่งซื้อสินค้าทั้งภายในประเทศและต่างประเทศยังเป็นเช่นนี้ต่อไปภาคอุตสาหกรรมอาจจะต้องปรับลดกำลังการผลิตบริษัทเอกชนหลายแห่งอาจจะประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักจนถึงขั้นล้มละลายตัวเลขคนตกงานในญี่ปุ่นจะสูงขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ค่ะ
ก็ต้องลุ้นแหละนะคะว่าภาคธุรกิจนั้นจะต้องมีการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วนะคะท่ามกลางการแพร่ระบาดที่ปรับตัวสูงขึ้นถึงแม้ว่าญี่ปุ่นจะพยายามเปิดการท่องเที่ยวอยากจะมี
อืม ค่ะ
Travel Bubble กับนานาประเทศนะคะหรือแม้กระทั่งกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่ากรุงโตเกียวนั้นมีอัตราผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นที่น่ากังวลแล้วค่ะไปดูกันต่อนะคะพอมองจากญี่ปุ่นไปมองอีกประเทศหนึ่งซึ่งถือได้ว่าเป็นเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่ในโซนของเอเชียเหมือนกันนั่นก็คือทางด้านของอินเดียนะคะเขามีแผนที่จะส่งออกนะคะสินค้าต่างๆนะคะให้ได้รับความต้องการจากนานาประเทศด้วยโดยล่าสุดค่ะทางด้านของอินเดียนั้นมีการประกาศนะคะว่าสามารถที่จะสร้างยอดขายได้กว่า
อืม ค่ะ อืมค่ะ อืม
2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐผ่านการขายสินค้าออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของ Amazon.com นั่นเองค่ะโดยในประเด็นดังกล่าวนี้นะคะ Amazon.com Inc. ค่ะได้เปิดเผยนะคะว่าณปัจจุบันนี้ ผู้ขายสินค้าขนาดเล็กและขนาดกลางในอินเดียได้ทำตามโครงการโปรแกรมส่งออกสินค้าสู่ตลาดโลกหรือว่า Global Selling ซึ่งสามารถสร้างยอดขายได้สูงถึง 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหลังจากโปรแกรมดังกล่าวเปิดตัวในอินเดียในปี 2558 ช่วยให้ผู้ประกอบการชาวอินเดียกว่า 60,000 รายสามารถส่งออกสินค้าไปยังตลาดโลกได้โดยนายเจฟ เบซอสนะคะผู้ก่อตั้ง Amazon.com ได้ระบุบอกว่าบริษัทอีคอมเมิร์ซของสหรัฐนั้นสนใจจะลงทุนประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์ในการทำธุรกิจดิจิทัล กับบริษัทขนาดกลางและขนาดย่อมในอินเดียซึ่งคาดว่าจะส่งออกสินค้าที่ผลิตในอินเดียมูลค่ากว่า 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐได้ภายในปี 2568 พร้อมกับเป็นพันธมิตรกับธนาคารอินเดียเพื่อให้สินเชื่อราคาถูกแก่ผู้ขายรายย่อยอีกด้วยสำหรับตลาดส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของ Amazon อินเดียนะคะก็คือการส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกาค่ะสามารถสร้างยอดขายได้อย่างถล่มทลายในช่วงเทศกาลสำคัญอย่าง Black Friday Cyber Monday Prime Day สินค้าที่ได้รับความนิยมอย่างมากคือเครื่องแต่งกายเครื่องประดับสินค้าตกแต่งบ้านผลิตภัณฑ์เครื่องหนังและในอีกหลายๆหมวดสินค้าละค่ะ
อืม ตอนนี้อาจจะต้องพึ่งในเรื่องของเทคโนโลยีการช้อปปิ้งออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะคะที่จะทำให้ธุรกิจนั้นมีการเติบโตแล้วก็ปรับตัวไปในอนาคตกันได้ด้วยค่ะทีนี้ย้อนกลับมาที่บ้านเรากันบ้างต้องบอกว่าตอนนี้หลายๆคนกำลังขมักเขม้นเลยนะในการที่จะไปจองสิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันแต่ว่าล่าสุดนะคะวันนี้ทางด้านของกระทรวงการคลังก็ออกมาชี้แจงนะคะว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ผู้ประกอบการโรงแรมที่พักเนี่ยอย่าฉวยจังหวะในการที่มีการปรับขึ้นราคานะคะเพราะว่าภาครัฐเนี่ยก็ออกว่าโครงการนี้เขาจะมีการช่วยจ่ายกันให้ด้วยอันนี้จะเล่าประสบการณ์ตรงให้ฟังกันเลยนะคะเพราะว่ามีการโทรไปสอบถามที่โรงแรมที่พักกันมาด้วยนะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
เอ๊ะอยากจะใช้สิทธิ์ในเรื่องของโครงการเราเที่ยวด้วยกันจะต้องทำยังไงบ้างโรงแรมบอกว่าถ้าจะใช้โครงการนี้ค่าห้องจะเพิ่มขึ้นอีกนะอันนี้ก็แสดงว่าเป็นเรื่องจริงนะที่วันนี้ทางด้านของกระทรวงการคลังเขาออกมาบอกกันด้วยนะคะแต่ว่าขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยได้รับความนิยมดังนั้นเฟส
ค่ะ อืม อ๋อ <laughs> อ๋อ ค่ะ ค่ะ
2อาจจะมีให้เห็นกันด้วยค่ะทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวนะคะวันนี้ออกมาเปิดเผยถึงในเรื่องของโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่ภาครัฐเปิดให้ประชาชนนะเข้าไปจองสิทธิ์ในการท่องเที่ยวเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ภาครัฐเนี่ยจะมีการช่วยในการออกค่าใช้จ่ายค่าที่พักกันด้วยนะคะรวมถึงให้เงินไปเที่ยวกันด้วยวันละ600 บาทแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะช่วยในการออกตั๋วเครื่องบินกันด้วยค่ะทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณพิพัฒน์รัชกิจประการก็บอกว่าตอนนี้กระทรวงการท่องเที่ยวกำลังพิจารณาโครงการเราเที่ยวด้วยกันในระยะแรกซึ่งจะเปิดให้ประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์เข้าจองห้องพักเป็นวันแรกตั้งแต่เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาผ่านเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน .com โดยพบว่าตอนนี้นะคะมียอดชำระเงินค่าห้องพักแล้วประมาณ 87,960 สิทธิ์ดังนั้นจึงขอเวลาพิจารณาอีก 2 สัปดาห์ก็คือสักช่วงต้นเดือนสิงหาคมก่อนจะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้ขยายโครงการระยะที่ 2 ค่ะหากมีวงเงินในโครงการเหลือเพื่อเน้นการสนับสนุนการท่องเที่ยวเมืองรองและวันธรรมดาที่จะสนับสนุนค่าที่พักในอัตรามากกว่า 40% จากระยะแรกด้านกระทรวงการคลังนะคะโดยคุณลวรณแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลังก็บอกว่าตอนนี้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทำให้ประชาชนสามารถวางแผนและเดินทางท่องเที่ยวในประเทศได้โดยมีค่าใช้จ่ายที่ลดลงช่วยให้ผู้ประกอบการเริ่มมีรายได้เข้ามาหล่อเลี้ยงธุรกิจขณะเดียวกันก็เตือนเลยว่าอย่าให้มีการฉวยโอกาสหรือว่าขึ้นราคาขึ้นนะคะซึ่งกระทรวงการคลังก็บอกว่าตอนนี้จะติดตามประเด็นนี้อย่างใกล้ชิดและจะมีการพิจารณามาตรการที่เหมาะสมกับการกำกับดูแลต่อไปคือต้องบอกว่าตอนนี้ในโลกโซเชียลเขามีการเปรียบเทียบกันเลยนะคะว่า
ค่ะ
ใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกันกับจองห้องพักธรรมดาเนี่ยราคาไม่ได้แตกต่างกัน
อืม ค่ะนะคะจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้คนไทยฉลาดในการเปรียบเทียบนะคะฉลาดในการซื้อของท่านผู้ประกอบการท่านใดนะคะที่ท่านขึ้นราคาในช่วงนี้อาจจะเสียโอกาสไปก็ได้นะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะกลับมาติดตามค่ะประเมินทิศทางของตลาดหุ้นไทยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากสะสมคะแนนแลกตั๋วบินฟรีก็ต้องใช้จ่ายผ่านบัตรอ่ะใช้ ใช้ ใช้ ใช้อีก ใช้ เร็วอีก ใช้ต่อ เร็วอีกเร็วเร็วเร็วอีก คะแนนไม่ถึงก็แลกตั๋วไม่ได้ ลองบัตรเครดิตแอร์เอเชียธนาคารกรุงเทพแค่ใช้จ่ายประจำวันก็รับ Big Point รัวๆ มีเท่าไหร่ก็ใช้แทนเงินจ่ายค่าตั๋วได้ ยิ่งใช้บัตรที่แอร์เอเชียรับ Big Point สูงสุด 10 เท่า ถึง 31 ธันวาคม 2563 บัตรเครดิตแอร์เอเชียธนาคารกรุงเทพบัตรสำหรับคนชอบบิน
การเงินธนาคารก้าวเข้าสู่ปีที่ 39 ด้วย Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกแบบ O2O ครบทุกมิติเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนและเทคโนโลยี www.moneyandbanking.co.th ที่นี่ที่เดียว ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน มหกรรมการเงิน Money Expo โคราชครั้งที่ 14 7-9 สิงหาคมนี้ MCC Hall The Mall โคราช
ต้องบอกว่าหุ้นไทยสัปดาห์นี้นะยังคงมีประเด็นที่ต้องติดตามคือการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะคะ
ค่ะ อืม
วันนี้กสิกรไทยมีการประกาศออกมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ปรับตัวลดลงอาจจะเป็นแรงกดดันทำให้หุ้นไทยวันนี้ ปรับตัวลดลงไปกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ตลอดทั้งสัปดาห์แล้วก็วันพรุ่งนี้นักลงทุนจะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรค่ะค่ำคืนนี้พูดคุยกันกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุน จากบริษัททรัพย์โนมุระพัฒนสินจำกัดค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกรภัทรค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพันธ์คุณหญิงครับ
ค่ะ
ค่ะเราประเมินทิศทางยังไงดีคะจังหวะแบบนี้ข่าวร้ายเริ่มมาและสำหรับผลประกอบการของกลุ่มธนาคารนะคะที่ประกาศออกมาเป็นธนาคารแรกนั่นก็คือกสิกรไทยผลประกอบการนั้นปรับตัวลดลงเรากังวลใจในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับจริงๆต้องบอกว่า ผลประกอบการกลุ่มธนาคารเองเนี่ยค่อนข้างออกมา
ค่ะ
เป็น negative surprise เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะตัวหลักๆซึ่งตลาดเองคาดว่าผลประกอบการจะค่อนข้างดีอย่างตัวทิสโก้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่างบออกมาเนี่ยนะครับดูเหมือนจะมีdownside risk ในแง่ประมาณการของเราก็พอสมควรเลยนะครับแล้วก็เห็นสัญญาณ ในเรื่องตัวคุณภาพสินทรัพย์นะครับที่ยังคงเป็นปัจจัยลบนะครับ NPL เองเนี่ยยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับซึ่งก็ทำให้การตั้งสำรองยังอยู่ในสัดส่วนที่สูงนะครับเช่นเดียวตัวกสิกรไทยนะครับต้องบอกว่าวันนี้เองเนี่ยตลาดค่อนข้างตกใจเหมือนกันนะครับที่ผลประกอบการเองออกมาต่ำกว่าคาดถึง 66% นะครับกำไรสุทธิเองเนี่ย ทำได้แค่217 พันล้านบาทนะครับภาพรวมนะครับ NPL ก็ยังคงมีสัญญาณที่เร่งขึ้นนะครับการตั้งสำรองก็ยังคงสูง ซึ่งถ้าเราตามวงจรเศรษฐกิจเองเนี่ยนะครับจริงๆแล้ว เราควรจะเห็นตัวเลขของกลุ่มธนาคารที่ แย่ที่สุดนะครับเท่าที่เราพอประเมินตอนนี้อาจจะเป็นช่วงไตรมาส 3นะครับในสัญญาณไตรมาส 2ที่ไม่ค่อยดีก็ส่งผลนะครับกระทบต่อนักวิเคราะห์เองต้องมีการหันประมาณการปีนี้แล้วก็ปีหน้าลงนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมก็ต้องบอกว่าผลประกอบการที่ออกมานะครับต่ำคาดจะเป็นปัจจัยถ่วงนะครับตัวตลาดหุ้นไทยอยู่ในตอนนี้ครับผม
อืม ค่ะ ค่ะเอาเฉพาะตัว K-Bank กันก่อนนะคะคุณกรภัทรคะคนที่ถืออยู่ตอนนี้จะทำยังไงดีคะมันมีโอกาสที่จะปรับขึ้นด้วยไหมคะสำหรับตัวนี้
จริงๆ ต้องพูดแบบนี้นะครับว่าตราบที่เรายังประเมินจุดต่ำสุดนะครับของการฟื้นตัวเศรษฐกิจไม่ได้เนี่ยนะครับก็จะค่อนข้างเหนื่อยนะครับแม้ว่าหลายๆค่ายจะมองคล้ายกันว่า
ค่ะ
GDP ไทยอาจจะเจอจุดต่ำสุดในช่วงไตรมาส 2นะครับแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังประเมินคือการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ฟื้นตัวแบบ V shape นะครับอาจจะเป็นการฟื้นตัวในลักษณะตัว U นะครับนั่นหมายความว่าไตรมาส 3ไตรมาส 4เองเนี่ยเศรษฐกิจอาจจะกระเตื้องขึ้นมาบ้างแต่คงไม่ได้ฟื้นตัวเร็วมากนักนะครับเป็นกลุ่มธนาคารเองเนี่ยถ้าถามผมว่าลงทุนได้ไหมนะครับกับ valuation ที่ค่อนข้างถูกก็ต้องบอกว่าพอที่จะลงทุนได้แต่ว่าคุณต้องเป็นทุนที่ระยะยาวจริงนะครับยาวเองเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะต้องถือครองมากกว่า2ปีขึ้นไปเป็นอย่างน้อยนะครับอันนี้ก็พอที่จะคาดหวังการฟื้นตัวของราคาหุ้นในช่วงถัดไปได้นะครับแต่
อืม
ค่ะ
ก็ตามเองจากที่เรายังประเมินนะครับภาพของตัวการเร่งขึ้นของ NPL ยังไม่เจอจุดต่ำสุดเองเนี่ยยังไม่เจอจุดสูงสุดเองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ากลุ่มธนาคารก็ยังคงถูกกดดันในลักษณะนี้เป็นภาพรวมเองถามว่าช่วงถัดไปผมก็บอกแล้วจะ outperform ได้ไหมก็ต้องบอกว่าผมยังคิดว่าดีที่สุดก็คงแกว่งตัวตามตลาดสำหรับตัวกลุ่มธนาคารครับผม
ค่ะหลังจากนี้ล่ะคะเรามีการประเมินถึงปัจจัยที่อาจจะเป็นปัจจัยลบกดดันต่อทิศทางของตลาดหุ้นไทยอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ
ครับคือวันนี้เห็นชัดเลยว่าพอธนาคารกสิกรรายงานออกมาไม่ค่อยดีนะครับ
ค่ะ
หุ้นที่ตลาดเองอาจจะเล่นนำมาหน่อยหรือว่าเล่น เผื่อๆว่าผลประกอบการเองอาจจะ พอลุ้นนะครับที่เป็น bottom out เนี่ยมีแรงขายออกมานะครับหลายๆตัวเลยไม่ว่าจะเป็นตัว กลุ่มค้าปลีกนะครับกลุ่มการท่องเที่ยวแล้วก็ภาคบริการนะครับส่วนหุ้นที่มีแรงซื้อเข้ามาจะเป็นหุ้นที่ตลาดเองค่อนข้างมองว่าผลประกอบการน่าจะดีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นตัว CPF นะครับปูนซีเมนต์ไทยปตท. GC พวกเนี้ยซึ่งผลประกอบการไตรมาส 2โดยรวมอาจจะดีกว่านะครับ sector อื่นพอสมควรหรือว่า ICT อย่างตัว Advance InTouch นะครับเป็นตัวประคองตลาดส่วนหุ้นที่ตลาดเองไม่แน่ใจเรื่องผลประกอบการหรือว่ากลัว negative surprise เนี่ยมีแรงขายมาเยอะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าบรรยากาศของการรายงานกลุ่มธนาคารเนี่ยนะครับถ้ายังเป็นสัญญาณแบบนี้อยู่ในส่วนตัวแบงค์ที่เหลือเองจะยิ่งทำให้ตัวหุ้นที่ตลาดไม่แน่ใจผลประกอบการเนี่ยนะครับในภาคการผลิตถูกขายออกมานะครับในลักษณะคล้ายๆกันมากขึ้นนักลงทุนเองจะต้องระมัดระวังนะครับเพราะตอนนี้เองเนี่ยตลาดกำลังหันประมาณการนะครับตลาดหุ้นไทยอีกระลอกหนึ่งนะครับโดยเฉพาะผลประกอบการปีนี้กับปีหน้าซึ่งผมก็ดูในส่วนตัว valuation ตลาดหุ้นไทยณจุดปัจจุบันเองนะครับเอากำไรปีหน้าเลยนะครับที่ตลาดหุ้นไทยตอนนี้อยู่ที่
ค่ะ
16.5 เท่าเทียบกับกำไรปีหน้านะครับถามว่ามันถูกหรือแพงค่าเฉลี่ยตลาดหุ้นไทยมันอยู่ที่ประมาณสัก 15.9 เท่านะครับแล้วก็ถ้าเรามองข้ามไปเทียบกับตลาดอื่นๆล่ะ เราอาจจะดูอยู่ในกลุ่มที่ PE ค่อนข้างสูงนะครับอาจจะเป็นรองแค่ ตลาดสหรัฐนะครับตัวญี่ปุ่นนะครับตัวอินเดียแล้วก็มาเลเซียเท่านั้นเองที่มี valuation สูงกว่าเราสำหรับผลประกอบการที่คาดการณ์สำหรับปีหน้าด้วยซ้ำไปนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าผมก็เป็นตัวที่จำกัดนะครับ upside ตลาดหุ้นไทยฉะนั้นผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยดีที่สุดเป็น sideway นะครับถ้ามองวันพรุ่งนี้แล้วก็ตลอดสัปดาห์เองเนี่ย ก็คงมีแนวต้านที่ 1,370 1,380 นะครับไม่น่าจะเกินเลเวลนี้ส่วนตัวระดับฐานแนวรับเองเนี่ย 1330 1310 เป็นแนวรับของดัชนีตลอดสัปดาห์ครับผม
ถ้ามองสถานการณ์แบบนี้คุณกรภัทรแนะนำนักลงทุนยังไงดีคะอาจจะต้องลดสัดส่วนพอร์ตหุ้นหรือว่าพักการลงทุนไว้ก่อนไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่าผมก็แนะนำลดน้ำหนักการลงทุนมาต่อเนื่องระยะหนึ่งแล้วนะครับตัวพอร์ตการลงทุนของหุ้นโดยรวมเนี่ยก็ประมาณ 20-25% ที่ว่าเป็นสัดส่วนที่เหมาะสมครับกับสภาพการปัจจุบันซึ่งตลาดเทรดที่
ค่ะ
PE ปีหน้านะประมาณสัก15 16.5 เท่านะครับ
อืม
การเลือกซื้อหุ้นเองเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าธีมเด่นคือธีมค่าบาทอ่อนค่านะครับ
ค่ะ
กลุ่มธุรกิจ food ส่งออกอาหารเนี่ยนะครับน่าสนใจ CPF ไทยยูเนียนโฟรเซ่นนะครับGFPT นะครับหรือว่าตัว TFG พวกนี้ผลการในรวม จะมีสัญญาณที่ดีกว่าตลาดรวมนะครับหรือบางตัวงบไตรมาส 2อาจจะไม่ดีแต่ว่าข้ามไปไตรมาส 3ไตรมาส 4จะมีสัญญาณของการฟื้นตัวที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นพวกหุ้นในประเทศเองเนี่ยก็ต้องบอกว่า อาจจะต้องดูเป็นรายตัวไปนะครับตัวที่ผลการน่าจะดีเนี่ยนะครับก็อาจจะมีตัว ทัสโก้นะครับหรือกลุ่มเครื่องดื่มอย่างตัว OSP กับ ICHI อันนี้ก็พอที่สามารถลงทุนได้ครับผม
อืม
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้คุณกรภัทรบอกว่าตลาดหุ้นจะขึ้นได้เนี่ยต้องดูสัญญาณเศรษฐกิจกันด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้ผู้ว่าการแบงก์ชาติบอกว่าเศรษฐกิจไทยจะขึ้นตัวแบบ
อ่ะ ค่ะ
Nike shape คือ จะเป็นลูกศรแล้วก็เป็นยาวๆ แสดงว่าสัญญาณดีนะ
ค่ะ
ถ้าดูเป็นลูกศรแต่ว่าจะไปเห็นชัดเจนหรือว่าเริ่มปรับตัวดีขึ้นปลายปี 2564
อ๋อ ค่ะ อ๋อนึกว่าจะหมายความว่าเป็นเครื่องหมายถูกคือขึ้นยังไงก็ถูกหมด <laughs> นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวสารต่างประเทศแล้วก็ทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจกันค่ะ
ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร มหกรรมการเงิน Money Expo โคราชครั้งที่ 14 Well Being อยู่ดีมีสุข มหกรรมการเงินการลงทุนครบวงจร พบสินเชื่อบ้าน SME สินเชื่อบุคคล ดอกเบี้ยต่ำ บัตรเครดิต บัตรกดเงินสดอนุมัติไวในงาน เงินฝากสลากออมทรัพย์ ดอกเบี้ยดีมั่นใจมีเงินใช้ยามฉุกเฉิน ออมร้อยลงทุนสร้างเงินล้าน หุ้นทองสะสมกำไร มีเงินใช้หลังเกษียณ ประกันชีวิตประกันภัยเลือกคุ้มครองได้ตามไลฟ์สไตล์และพบกับ Money Expo ออนไลน์แพลตฟอร์มใหม่ทำธุรกรรมออนไลน์ง่ายๆทาง www.moneyexpoonline.com 7-9 สิงหาคมนี้ MCC Hall เดอะมอลล์โคราชจัดโดยการเงินธนาคาร
เวลาป่วยแล้วสวัสดิการสุขภาพที่มีนั้นไม่พอ ก็ต้อง top up ด้วย Extra Care Plus คุ้มครองคุณแบบ Top Up จากสวัสดิการสุขภาพที่คุณมี แล้วยังคุ้มครองโควิด -19 ด้วย เมืองไทยประกันชีวิต
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต มหกรรมการเงิน Money Expo โคราชครั้งที่ 14 7-9 สิงหาคมนี้ MCC Hall The Mall โคราช
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะติดตามภาวะการลงทุนกันต่อค่ะ
ค่ะ
ตลาดหุ้นไทยวันนี้ปรับตัวลดลงไปประมาณ 1 จุดนะคะ แต่ว่าขณะเดียวกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังต้องลุ้นกันด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องติดตามนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในกลุ่มของธนาคารค่ะ วันนี้หุ้นไทยปิดกันไป 1,358.29 จุด ปรับตัวลดลงมา 1.29 จุด มูลค่าการซื้อขาย 52,303.87 ล้านบาท วันนี้หุ้นไทยแกว่งไซด์เวย์ในกรอบคล้ายกับตลาดต่างประเทศค่ะ บ้านเราได้รับแรงกดดันจากหุ้นของธนาคารกสิกรไทยด้วยนะคะ ที่มีการประกาศออกมากำไรครึ่งปีแรกเนี่ยปรับตัวลดลงไป 52.18% เพราะว่าเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสที่2นะคะมีการประเมินว่าปรับตัวลงไปค่อนข้างที่จะลึกค่ะ ส่งผลให้ครึ่งปีแรกมีกำไรนะคะ 9,550 ล้านบาท มีกำไรสุทธิสำหรับไตรมาส 2 2,175 ล้านบาทค่ะ ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะนักวิเคราะห์คาดการณ์มองกรอบ 1,350 ถึง 1,370 จุดค่ะ วันนี้ KBank ก็ปรับตัวลดลงมานะคะ 3.60% ค่ะ
ค่ะส่วนบรรยากาศการซื้อขายนะคะในฝากฝั่งของตลาดหุ้นในโซนเอเชียนะคะก็ถือได้ว่ามีบรรยากาศคละเคล้ากันไปละค่ะส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะนักลงทุนค่อนข้างผิดหวังกับตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาล่าสุดอย่างทางด้านของการรายงานเมื่อต้นรายการเนี่ยนะคะตัวเลขการส่งออกของญี่ปุ่นเนี่ยดูไม่ค่อยสู้ดีนะคะติดลบไปกว่า 26% ในขณะที่โซนอื่นๆอย่างฮ่องกงเองเนี่ยนะคะก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่านางแคลรี่ลัมผู้บริหารเขตพิเศษฮ่องกงออกมายอมรับเลยนะคะว่าอัตราการแพร่ระบาดนั้นอยู่ในระดับที่ค่อนข้างน่ากังวลใจส่วนวันนี้ตลาดหุ้นนะคะของจีนปรับตัวได้อย่างคึกคักสดใสค่ะหลังจากที่จีนนั้นยังคงมีนโยบายอุดหนุนสภาพคล่องยังคงอัตราดอกเบี้ย LPR เอาไว้นะคะแล้วก็จะเดินหน้าในเรื่องของการกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะ สหรัฐวันนี้ไม่ได้มีการประกาศตัวเลขอะไรออกมาที่สำคัญนะคะ แต่ว่าถ้ามาดูยอดผู้ติดเชื้อของสหรัฐเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ 3,900,000 รายแล้วค่ะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตกว่า 143,000 ราย ท่ามกลางการป้องกันของคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่ตอนนี้อาจจะให้ผู้คนเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยกันแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ให้มีการยืนใกล้กันห่างกันเหมือนอย่างที่บ้านเราทำกันด้วยนะคะ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ทั่วโลกยังคงให้ความสนใจกันอยู่นะคะ ยิ่งคุณโดนัลด์ทรัมป์ออกมาตอกย้ำกันเลยนะคะว่า ยอดผู้เสียชีวิตต่างหากที่สำคัญมากกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อค่ะ
ค่ะนะคะก็เป็นภาพหนึ่งที่หลายๆคนค่อนข้างกังวลใจนะคะส่วนทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปในค่ำคืนวันนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วค่ะรอลุ้นนะคะแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจมูลค่าค่อนข้างสูงนะคะที่จะเข้ามาช่วยผลักดันให้ทิศทางเศรษฐกิจของยูโรโซนหรือว่าในสหภาพยุโรปนั้นสามารถฟื้นตัวได้จากภาวะวิกฤตโควิด -19 ค่ะ
ติดตามสินเชื่อฉุกเฉินสักนิดนึงนะคะ ใครที่บอกว่าอยากจะขอวงเงินสินเชื่อฉุกเฉินหลักหมื่นบาทเนี่ยตอนนี้ไปขอกันได้ที่ธนาคารออมสินด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อัตราดอกเบี้ยก็ไม่ได้อยู่ในระดับสูงค่ะ ทางด้านของสินเชื่อฉุกเฉิน 10,000 บาทจากธนาคารออมสินเริ่มเปิดให้ผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระที่มีคุณสมบัติตรงตามที่กำหนด สามารถขอสินเชื่อได้ผ่านช่องทางของเว็บไซต์ธนาคารออมสิน www.gsb.or.th ค่ะ สามารถขอกู้ได้จนถึงวันที่ 30 ธันวาคมนี้หรือว่าวงเงินจะเต็ม โดยคุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อมีที่อยู่อาศัยแน่นอนที่ติดต่อได้ มีรายได้ไม่เกินเดือนละ 30,000 บาท สัญชาติไทย และอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะ เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลากู้แล้วอายุต้องไม่เกิน 70 ปี ผู้ประกอบการอาชีพอิสระนอกภาคการเกษตรนะคะ อัตราดอกเบี้ยคงที่ 0.10% ต่อเดือนค่ะ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันชำระคืนภายในไม่เกิน 2 ปี ปลอดการผ่อนหนี้นะคะใน 6 เดือนงวด 6 งวดแรกด้วยค่ะ เริ่มชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ยในงวดที่ 7 โดยหักเงินชำระจากบัญชีเงินฝากของผู้กู้ค่ะ
ค่ะส่วนทางด้านของอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นบัตรกดเงินสดค่ะสำหรับผู้ที่ต้องการเงินด่วนนะคะธกส.ค่ะเขากำหนดนะคะคุณสมบัติผู้กู้สำหรับบัตรกดเงินสด A-Cash นะคะเป็นเกษตรกรลูกค้าที่มีประวัติการชำระหนี้นะวันที่ขอกู้เงินต้องไม่มีหนี้ค้างชำระไม่อยู่ระหว่างการปรับปรุงโครงสร้างหนี้วัตถุประสงค์ของเงินกู้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นในครัวเรือนวงเงินกู้สูงสุดรายละ 50,000 บาทสามารถเบิกถอนได้หลายครั้งตามวงเงินที่มีอยู่อัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับ MRR นะคะชำระคืนไม่เกิน 1 ปีโดยใช้หลักประกันเงินกู้จำนองอสังหาริมทรัพย์หรือใช้บุคคลอย่างน้อย2คนค้ำประกันค่ะ
ค่ำคืนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
ค่ะ
4 ทุ่มพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ค่ะ เราสองคนพร้อมทีมงานลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพราะข้าคิดไว้แล้วว่าจะเป็นเช่นนี้ หรือนี่คือชะตาชีวิตของนาจา
นาจา